วงการสงฆ์สะเทือน เปิดหมดปมสีกากอล์ฟกับสารพัดเจ้าคุณ เรื่องนี้มันเริ่มจากข่าวคราวที่หลายคนได้ยินกันมาบ้างแล้วนะครับ กรณีของพระรูปหนึ่งที่มีข่าวเกี่ยวกับสีกา แล้วท่านก็ยืนยันมาตลอดว่าไม่เคยยุ่งเกี่ยว ท่านบอกว่าไม่ขอลาสิกขาจะขอพิสูจน์ตัวเอง แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยพอแชทหวานๆหลุดออกมา ท่านก็ต้องลาสิกขาไปเป็นฆราวาสที่วัดบึงราชสวายจังหวัดนครปฐมจนได้ ตอนนี้ก็กลายเป็นทิดประสิทธิ์ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ท่านเคยเป็นถึงผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดประยุรวงศาวาสเลยนะ
ซึ่งเรื่องแชทที่ว่านี่ก็ไม่ได้มาจากการปั้นแต่งของนักข่าวหรือ เอ ไอ สร้างขึ้นมาเลยนะคะ ตำรวจเป็นคนตรวจค้นเจอมาเลย
ใช่ครับ แชทที่หลุดออกมาเนี่ยนะ แม่คารมท่านไม่ธรรมดาเลย เหมือนนักกวีมาเอง มีทั้งข้อความบอกรัก บอกคิดถึง แล้วก็มีรูปภาพที่ส่งหากันด้วย มีทั้งรูปหน้ารูปหน้าอกของผู้ชาย รูปเท้า ที่ตอนแรกคนสงสัยว่าส่งไปทำไม สุดท้ายรู้ว่าส่งไปโชว์รองเท้าที่สีกาซื้อให้ด้วยนะ คือคุยกัน feel แฟนเลยครับ มีตัดพ้อกันด้วย อย่างตอนที่สีกากอล์ฟถามว่า หนูควรตัดใจไหม เราไม่ได้รักกันใช่ไหม ฝั่งพระก็ตอบกลับแบบชัดเจนเลยว่ารักแหละ
มีแชทหวานๆตอนก่อนนอนด้วยนะคะ สีกากอล์ฟส่งสติกเกอร์ผู้หญิงกอดมา แล้วอดีตเจ้าคุณประสิทธิ์ก็ส่งสติกเกอร์ผู้ชายผู้หญิงกอดกันกลับไป แถมยังตอบว่าอยากทำแบบนั้นจังอีก
และที่เด็ดกว่านั้นคือเรื่องของคำพูดที่เป็นบทกวีครับ สีกากอล์ฟเคยน้อยใจว่าเรามันเป็นส่วนเกิน ท่านก็ตอบกลับมาว่าเป็นส่วนในดวงใจไม่ใช่ส่วนเกิน หรือตอนที่สีกาตัดพ้อว่างานสำคัญกว่าหนู ท่านก็ตอบว่างานคือชีวิต แต่คนใกล้ชิดคือกำลังใจ โอ้โห หวานจริง ๆ ครับ มีประโยคอื่นๆอีกเยอะเลยนะครับ ที่ดูแล้วเหมือนคนจีบกันทั่วไป
อย่างนี้เข้าข่ายความผิดอะไรทางพระวินัยบ้างคะ
ทางพระครูวินัยธรวิเชียรวชิระธรรมโม ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดประยุรวงศาวาสท่านให้ข้อมูลว่า จากแชทเหล่านี้เนี่ยอดีตเจ้าคุณประสิทธิ์ผิดขั้นสังฆาทิเสสครับ คือการพูดคุยชู้สาว การเกี้ยวหญิง หรือการสัมผัสหญิงด้วยความกำหนัด ซึ่งต้องไปอยู่กรรมที่เรียกว่าปฏิวาสกรรม แต่ยังไม่ถึงขั้นปราชิกนะครับ เพราะว่าปราชิกมีสี่อย่าง เช่น เสพเมถุนฆ่าผู้อื่น อวดอุตริ แต่ถึงอย่างนั้นการกระทำแบบนี้ก็จะไม่ขาดความไว้วางใจในฐานะพระไปแล้วนะครับ
แล้วเรื่องเงินที่ให้สีกากอล์ฟไปนี่ล่ะคะมาจากไหนคะ
อันนี้คือประเด็นสำคัญเลยครับ ทางพันตำรวจตรีชรุเกียรติปานแก้ว หรือบิ๊กเต่า รองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง ท่านได้เปิดเผยว่าเงินที่อดีตทิดประสิทธิ์ให้สีกากอล์ฟไปนั้น ส่วนใหญ่เป็นเงินสดครับ เป็นเงินที่มาจากตู้ทำบุญ ตู้บริจาคที่ญาติโยมเอามาหยอด หรือมาจากเครื่องสังฆทานต่างๆ คือเงินที่ศิษยานุศิษย์ทำบุญตั้งใจจะช่วยวัดนั่นแหละครับ ท่านบอกว่าเงินพวกนี้ถูกขยุ่มมาขยุ่มมา เปิดออกมาเงินเต็มรางไปหมด แล้วเอาออกจากวัดไปส่งให้สีกาตลอด ทางตำรวจบอกว่ามีหลักฐานสอบไว้หมดแล้วครับ
ฟังแล้วก็รู้สึกไม่สบายใจเลยนะคะ เงินทำบุญของญาติโยมที่ตั้งใจจะช่วยวัดกลับถูกนำไปใช้แบบนี้ได้ยังไงคะ
ใช่ครับ ทางอดีตสามีของสีกากอล์ฟเองก็เคยให้ข้อมูลว่าตอนที่อยู่กินกันเนี่ยที่บ้านสีกากอล์ฟก็ติดรูปพระเต็มบ้าน แล้วก็เคยมีพัสดุส่งมาที่บ้าน เป็นเงินกัณฑ์เทศน์ที่ยังไม่ได้เรียงเลย แถมยังมีพวกเครื่องสังฆทานมาหาหลายครั้งด้วย ก็สอดคล้องกับข้อมูลของบิ๊กเต่านะครับ
นอกจากอดีตเจ้าคุณประสิทธิ์แล้วยังมีพระรูปอื่นอีกนะคะที่เกี่ยวข้องกับสีกากอล์ฟคนนี้ อย่างเช่น พระราชรัตนสุทิว เจ้าคณะจังหวัดพิษณุโลก ท่านหายตัวไปหลายวัน ไม่ไปรายงานตัว และล่าสุดก็ลาสิกขาไปเป็นทิศขวัญกักที่วัดสว่างอารมณ์จังหวัดตากแล้ว ท่านเป็นเจ้าของภาพสวมสบง เปลือยท่อนบนนอนประแคงขวา บนเตียงที่มีขวดนมเด็กเล็กๆอยู่ข้างๆด้วย และมีภาพวิดีโอคอลคุยกับสีกากอล์ฟด้วย
ภาพที่หลุดออกมานี่เป็นภาพที่แอบถ่ายไว้ใช่ไหมครับ ลักษณะเหมือนภาพที่โดนแอบถ่ายไว้ อีกกรณีหนึ่งที่น่าสนใจคือเรื่องของทิดบุญเลิศ อดีตพระลูกวัดใหม่ยายแป้น ท่านไปพบกับบิ๊กเต่าเพื่อให้ข้อมูลเกี่ยวกับพฤติกรรมของสีกากอล์ฟด้วยตัวเองเลยครับ ทิดบุญเลิศเล่าว่าท่านรู้จักสีกากอล์ฟผ่านทางทิดสุรพล อดีตเจ้าอาวาสวัดพรหมเกศรจังหวัดพิษณุโลก สีกากอล์ฟพยายามเข้ามาตีสนิทกับท่าน โดยการทำทีมาขอความช่วยเหลือ ขอให้พาไปที่บ้านพัก เพื่อดูพระนางพญาให้
เหมือนขอความช่วยเหลือเรื่องพระเครื่องเนอะค่ะ
ใช่ครับสองสามครั้งแรกก็ไม่ได้มีอะไรลึกซึ้ง ทิดบุญเลิศบอกว่าระวังตัวตลอด แต่มาพลาดท่าตอนครั้งที่สี่นี่แหละ สีกากอล์ฟติดต่อให้ไปที่บ้านอีกครั้ง อ้างว่าลูกไม่สบาย ตัวร้อนให้ช่วยไปดูหน่อย ทิดบุญเลิศก็สงสารเด็กก็เลยตัดสินใจไป แล้วก็ไปนอนค้างที่บ้านสีกากอล์ฟคืนหนึ่งแต่แย่งห้องนอนกัน
แล้วเกิดอะไรขึ้นในคืนนั้นคะ
ทิดบุญเลิศเล่าว่าระหว่างที่กำลังนอนหลับอยู่สีกากอล์ฟเข้ามาในห้อง แล้วก็กอดจูบลูบคลำทำให้ท่านสติเตลิด ปล่อยตัวปล่อยใจ สุดท้ายก็ร่วมหลับนอนกับสีกากอล์ฟไปหนึ่งครั้ง
ตอนนั้นทิพย์บุญเลิศยังเป็นพระอยู่เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ท่านรู้สึกผิดมากที่หักห้ามใจไม่ได้ แล้วรู้สึกว่าตัวเองไม่บริสุทธิ์อีกต่อไป จึงตัดสินใจไม่รับเป็นพระอุปัชฌาย์อุปสมบทให้พระใหม่รูปไหนอีกเลยครับ
แล้วมีเรื่องเงินมาเกี่ยวข้องอีกไหมคะ
มีครับสีกากอล์ฟยังมาขอยืมเงินกว่าแสนบาท อ้างว่าจะเอาไปรักษาอาการป่วยของเธอ ทิดบุญเลิศก็ให้ไปนะครับ แต่พอไปตรวจสอบที่โรงพยาบาลกลับไม่พบว่าสีกากอล์ฟมารักษาตามที่อ้างเลย เงินก็ยังไม่ได้คืนด้วย
แสดงว่าที่บุญเลิศก็ตกเป็นเหยื่อของการหลอกลวงด้วยสินะคะ
ใช่ครับ ทิดบุญเลิศบอกว่าตัวเองตกเป็นเหยื่อ แล้วท่านก็กำลังจะเข้าพบพนักงานสอบสวนที่กองปราบอีกครั้งหนึ่งเพื่อดำเนินคดีกับสีกากอล์ฟในข้อหาฉ้อโกงด้วย
มีอีกประเด็นที่น่าสนใจครับ คือคลิปเสียงที่หลุดออกมา ระหว่างสีกากอล์ฟกับพระรูปหนึ่ง สีกากอล์ฟพยายามกระเซ้าเย้าแหย่ ถามถึงเรื่องคนแรก ถามว่าคนแรกที่รักหรือคนแรกที่อะไร ทำเอาพระรูปนี้ไปไม่เป็นเลยค่ะ เขินเขินสุดท้ายก็ยอมเปิดเผยแบบเขินๆว่า
คุณคือคนแรกสีกากอฟก็ยังไม่หยุดถามต่อว่า แบบเมื่อคืนพระท่านก็หนักเข้าไปอีก แต่ก็ยอมรับ
แหล่งข่าวอ้างว่าพระในคลิปเป็นพระวัดดังที่พิจิตรซึ่งเคยมีข่าวเรื่องเส้นทางการเงินโอนเงินกว่า สี่หมื่นเจ็ดพัน บาทให้สีกากอล์ฟแล้วพระรูปนี้ก็เคยชี้แจงว่าเป็นเงินส่วนตัวที่ให้ยืมแล้วยังได้คืนไม่ครบ
สังเกตได้ว่าสีกากอล์ฟนี่ดูเหมือนจะมีสัมพันธ์ลึกซึ้งกับพระรูปหลายรูปเลยนะคะ
ใช่ครับ จากการสอบปากคำของพันตำรวจตรีประสงค์เฉลิมพันธ์ผู้บังคับการปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบหรือปปปสีกากอล์ฟให้ความร่วมมืออย่างดี แล้วยอมรับทุกข้อหาเลยครับ เธอยอมรับว่ามีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับพระผู้ใหญ่หลายรูปตามที่เป็นข่าวจริง
เธอมีเหตุผลอะไรที่เลือกคบหากับพระชั้นผู้ใหญ่คะ
เธอให้เหตุผลว่ามีปมครับ เธอรู้สึกขาดความอบอุ่นมาตั้งแต่เด็ก เพราะว่าถูกพ่อทอดทิ้ง พระผู้ใหญ่รูปแรกที่คบหาคืออดีตพระเทพวัชรสิทธิเมธี เจ้าคณะจังหวัดพิจิตร เธอเล่าว่าพระรูปนี้แหละที่ทำให้เธอเจ็บปวดและช้ำใจมากที่สุดในบรรดาพระทั้งหมดที่เคยคบหามา ส่วนการตรวจสอบเส้นทางการเงินของสีกากอล์ฟเนี่ยบัญชีธนาคารส่วนตัว สอง บัญชีของเธอมีเงินโอนเข้าจากพระผู้ใหญ่และบุคคลธรรมดารวมๆแล้วมียอดเงินหมุนเวียนสูงถึง สามร้อยแปดสิบห้า ล้านบาทครับทำให้เธอมีเงินใช้ไม่ขาดมือ สามารถใช้จ่ายฟุ่มเฟือยได้ตามใจปรารถนาทั้งซื้อรถเบนซ์กระเป๋าแบรนด์เนม เสื้อผ้าแบรนด์เนม เคยช้อปปิ้งแบรนด์เนมวันเดียว สาม ล้านกว่าบาท แล้วก็เล่นพนันออนไลน์ครั้งละ ห้าแสน บาทเลยนะครับ
แล้วเงินเหล่านี้มาจากไหนคะ
ก็อย่างที่บิ๊กเต่าบอกครับ ส่วนใหญ่ก็มาจากเงินที่ได้จากพระผู้ใหญ่ ซึ่งพระก็เอามาจากเงินบริจาคของญาติโยมนั่นแหละครับ
เรื่องความสัมพันธ์กับพระรูปแรกคืออดีตเจ้าคณะจังหวัดพิจิตรที่ตอนนี้เป็นทิดวิรัต สีกากอฟเล่าว่ารู้จักกันตอนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ตอนนั้น ทิดวิรัตทักไลน์มาผิด แล้วก็เริ่มพัฒนาความสัมพันธ์กันจากการทักไลน์ผิดนี่แหละ ไปมีสัมพันธ์กันที่กุฏิที่วัดท่าหลวงเลย
สีกากอฟเล่าว่าตอนแรกเธอไม่คิดว่าตัวเองเหลวมากที่ไปคบกับพระ แล้วรู้สึกผิดด้วยซ้ำที่ไปมีอะไรกับพระ แต่ด้วยความที่รักกันมากก็เลยมองข้ามจุดนั้นไป แล้วตอนหลังเธอก็รู้ว่าทิดวิรัตเองก็มีเมียมีลูกอยู่แล้วทำให้เธอรู้สึกช็อกเหมือนกันเพราะว่าตอนแรกคิดว่าตัวเองเป็นคนเลวคนแรกที่ไปยุ่งกับพระ ตอนที่คบกันจริงจังกับทิดวิรัตประมาณสองปีเนี้ยทิดวิรัตไปหนักมากครับ เงินใช้จ่ายเดือนหนึ่งเป็นแสน ถึงขั้นสีกากอฟอยากได้รถธรรมดาธรรมดาราคาสี่แสนบาท ทิดวิรัตก็ไปเขียนใบจองให้ แต่พอเจอรถเบนซ์รุ่น เอส แอล เค คันละสามล้านบาท ที่เป็นรถในฝันของสีกากอฟ ทิดวิรัตก็ซื้อให้เลยทำให้สีกากอฟได้ขับรถเบนซ์คันนี้เป็นคันแรกในจังหวัดพิจิตรเลยนะ
เปย์หนักขนาดนี้เลยนะคะ
ใช่ครับ นอกจากนี้ทิดวิรัตก็คือจะให้สีกากอฟย้ายไปอยู่กรุงเทพเพื่อสยบข่าว แต่ระหว่างที่สีกากอฟก็อยู่กรุงเทพทิดวิรัตก็ยังติดต่อมาคุยแล้วก็ขอภาพวาบๆอยู่ตลอดสีกากอฟก็ส่งให้ด้วย เธอบอกว่าทิดวิรัตเป็นคนขี้เล่นชอบคุยเรื่องเพศ แล้วก็ชอบดูรูปโป๊ด้วย หลังจากเลิกรากับทิดวิรัตไปสีกากอฟก็ได้คบกับดรสุริยา ซึ่งเป็นอดีตพระ แล้วลาสิกขามาแต่งงานกันในปี สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบสี่ แล้วก็มีลูกชายกันด้วยหนึ่งคน แต่ความรักครั้งนี้เธอให้เหตุผลว่าเป็นเพราะความสงสาร เพราะตอนนั้นดรสุริยาไม่มีเงิน แล้วสีกากอล์ฟก็ติดสบายจากการที่ทิดวิรัตเคยเปย์ให้ เธอจึงต้องไปหาพระรูปใหม่เพื่อหาเงินมาเลี้ยงลูก ก็คือทิดขวัญรัก อดีตเจ้าคณะจังหวัดพิษณุโลกนั่นเอง
ความสัมพันธ์กับทิดขวัญรักนี่เริ่มจากตรงไหนคะ
เริ่มจากคุยไลน์ชู้สาวเหมือนเดิม แล้วก็มีการนัดเจอกัน แล้วที่คือหามากคือสีกากอล์ฟยอมรับเองว่ามีสัมพันธ์กันในรถ โดยรถจอดอยู่ที่วิทยาลัยสงฆ์ ตลอดเวลาที่คุยกันทิดขวัญรักต่อช่วยเหลือเรื่องเงินตลอดทำให้เธอเคยตัวกับการใช้ชีวิตสบาย มีคนให้เงินตลอด มีของแบรนด์เนม มีเงินใช้เดือนละแสน เธอไม่อยากจะกลับไปใช้ชีวิตลำบากอีกแล้ว โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้ามีลูกด้วย
พระรูปเหล่านี้รู้จักกันและรู้เรื่องความสัมพันธ์ของสีกากอล์ฟกับคนอื่นด้วยหรือคะ
สีกากอล์ฟยืนยันว่าเรื่องแบบนี้มันถึงกัน เพราะว่าสามคนนี้คือทิดขวัญรัก ทิดวิรัตและอาจารย์สุริยาต่างก็เคยเรียนมาด้วยกัน เธอบอกว่าองค์การนี้มันแคบสีกากอล์ฟมองว่าการกระทำของเธอเองก็ผิด แต่เธอรู้สึกว่าอยากมีเงิน อยากเลี้ยงลูก เพราะไม่มีใคร support เหมือนที่ทิดวิรัตเคย support ให้ นอกจากนี้ ยังมีพระมหาธิวากร เจ้าอาวาสวัดใหญ่จอมปราสาทจังหวัดสมุทรสาคร ที่ปรากฏข้อมูลว่าพัวพันกับสีกากอล์ฟเหมือนกัน ท่านหายตัวไปตั้งแต่วันที่ สิบ กรกฎาคม แล้วยังไม่กลับมาที่วัดเลย ทางผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติได้ประสานเจ้าคณะจังหวัดสมุทรสาคร ให้ออกคำสั่งให้พระมหาธิวากรมารายงานตัวภายใน สาม วัน ถ้าไม่มาก็จะสั่งพักการปฏิบัติหน้าที่หรือปลดออกจากตำแหน่ง แต่จนถึงตอนนี้ก็ยังติดต่อท่านไม่ได้